เอาละครับคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่รายการเกมอย่างว่า อี พี ที่ ห้าสิบสาม กันแล้วเนาะก็ต้องบอกกันไว้ก่อนเลยว่าเกมในวันนี้แม่งดีมากๆ คือโคตรดีเลยนะครับ ก็เป็นเกมที่น้องคนหนึ่งเขาแนะนำให้ผมเข้ามารีวิวนะ ซึ่งก็เป็นเกมที่โคตรดี ซึ่งคะแนนของเกมนี้ผมให้ สิบ เต็ม สิบ เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังเนาะสำหรับคนที่ดูรีวิวเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปดาวน์โหลดที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องบอกไว้ก่อนว่าดูคลิปนี้กันให้จบด้วย ใครดูไม่จบ คุณพลาด คุณจะพลาด คุณจะแบบ โอ้โห มันไม่น่าเลยอะไรเงี้ย แล้วผมจะไม่บอกด้วยว่าช็อตสำคัญอยู่ไหน โอเคไหม ผมจะไม่บอกด้วยนะว่าช็อตสำคัญมันอยู่ตรงไหน เออ คือผมจะ ผม ผมจะไม่นี่เลย โอเคป่ะ เออ นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ย การดาวน์โหลดเนี่ยผมแนะนำให้โหลดที่ลิงก์หลักของ อันนี้ของมือถือนะ ให้โหลดที่ลิงก์หลักนะครับ เพราะว่าถ้าโหลดที่ลิงก์สำรองเนี่ยก็ อ่า ถ้าใครโหลดลิงก์สำรองเนี่ย ให้ไปดูที่ด้านล่าง ผมจะผมจะหมุดไว้อยู่ โอเคไหม ผมจะ mark ไว้ว่า เออ การติดตั้งของลิงก์สำรองเนี่ยต้องทำยังไง โอเคป่ะ นะครับ อันนี้ก็ต้องอ่านด้วย ถ้าไม่อ่านก็แล้วแต่เลยนะครับ ผมไม่ตอบด้วย เออ โอเคไหม ก็ก่อนอื่นเลยในเกมนี้จะมีชื่อว่า Mythic Manor นะครับ ก็เป็นเกมที่ผมพูดเลยว่าผมให้ สิบ เต็ม สิบ แล้วก็ในส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยก็เอาไปที่ สิบ เลยนะครับ ก็ในส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยนานมากๆเลย คือเนื้อเรื่องเนี่ยยาวมากนะครับ อันนี้คือหลายคนน่าจะชอบเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวเกมนี้ก็ออกเป็นแนวแฟนตาซีด้วยนะครับ เราจะเจอผู้หญิงที่เป็นแบบเป็นแบบตัวละครแฟนตาซีนะครับ ซึ่งก็เราจะเจอไม่ได้ไม่ได้เจอบ่อยนะ คือแบบนานมากเลยกว่าจะเจอ แต่ก็นี้บอกไว้ก่อนว่ามีแน่นอนนะครับ แล้วก็อ่าที่สำคัญเนื้อเรื่องเนี่ยโคตรตื่นเต้นเลยนะครับ คือเนื้อเรื่องเนี่ยเราจะได้ไปอยู่บ้านหลังหนึ่งโอเคไหม แล้วทีเนี้ย บ้านทั้งหลังอ่ะมีเราแล้วก็มีผู้หญิงอยู่ห้าคน คือมีผู้หญิงผู้หญิงเยอะมากเลย คือชีวิตเราเนี่ยแม่งโคตรดีเลยในบ้านหลังนี้เนี่ย อันนี้ผมพูดไว้ก่อนเลยว่าคือแบบห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย ในส่วนเนื้อเรื่องของฉากอย่างว่าเนี่ย ผมพูดแล้วมีเป็นร้อยฉาก อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ คือแบบโอ้เป็นร้อยฉากจริงๆนะครับ เออก็อาจจะไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง ประมาณเจ็ดสิบฉากไปอ่ะ <laughs> นะครับ แต่ก็เยอะที่สุดตั้งแต่ผมเคยทำคลิปมาแล้วนะ เจ็ดสิบแปดสิบฉาก มันอยู่ประมาณนี้จริงๆ โคตรเยอะเลยนะครับ เพราะว่ารูปภาพของเขาเนี่ยแม่งมีประมาณสอง สองหมื่นกว่าๆเกือบสามหมื่นเลยนะครับ อันนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ มันอยู่ประมาณนี้เลย คือแม่งโอ้โห สุดๆจริงๆนะครับ แล้วก็ไฟล์เนี่ยค่อนข้างที่ใหญ่นิดนึงนะ คือไฟล์มีขนาดอยู่ที่หนึ่งกิกกว่าๆสองกิกไป เออ หนึ่งจุดเก้า กว่าๆนะครับ ให้ไปอ่ะสองกิกไปนะ สองกิกะไบต์แล้วกันนะ ในส่วนของไฟล์นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ในส่วนในเรื่องผมจะพูดต่อนะ ต่อมาด้านเรื่องภาพครับ ภาพเนี่ยผมให้ เก้าจุดห้า เลยนะ แล้วก็แบบตัวละครเนี่ยน่ารักมากๆ น่ารักทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย คือตัวเกมเนี่ยจะเป็นแบบว่า อ่าเป็นแนวญี่ปุ่นเป็นแนวเกาหลีนะเออแล้วแบบ ตัวละครของแนวญี่ปุ่นกับเกาหลีเขาน่ารักอยู่แล้วไงคิดภาพออกว่านะครับซึ่งมาเป็นเกมเกมนี้ทำภาพออกมาโคตรดีเลยนะครับอันนี้แบบผมพูดหลายๆคนชอบภาพแบบนี้แน่นอนนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับภาพนะครับต่อมาด้านเสียงบ้างดีกว่านะครับเสียงนี้ผมให้เจ็ดนะคือเสียงเขาทำออกมาได้ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงประกอบเสียง sound effect อะไรต่างๆนะครับมีมาแบบโอ้โหครบครันแล้วก็แบบสนองแบบเขาเรียกว่าอะไร ได้อรรถรสในการเล่นมากขึ้นด้วยนะครับในส่วนเรื่องเสียงแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยมีอ่าเอฟเฟกต์ของอย่างว่าด้วยนะคือเอฟเฟกต์ฉากอย่างว่านะไม่ใช่เสียงของฉากอย่างว่านะโอเคไหมเป็นเอฟเฟกต์ประกอบของฉากนั้นๆโอเคไหมอันนี้ก็ทุกคนจะรู้กันเองนะครับ ต่อมาด้าน gameplay ครับด้าน gameplay ผมให้เก้าเลยแล้วก็ตรงนี้แหละที่ผมจะ อ่าที่ผมจะต้องพูดในส่วนหัวข้อสำคัญที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อต้นคลิปนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนพูดเนี่ยผมจะมาพูดถึงหัวข้อนี้ก่อนสักนิดหนึ่งนะก็ในส่วนของ gameplay เนี่ยเขามีอ่า แผนที่นะครับแผนที่ที่ผมพูดเลยแผนที่ใหญ่ด้วยนะครับซึ่งเราจะได้ไปนู่นไปนี่ไปนั่นแบบโอ้โหแม่งหลากหลากหลายที่มากอันนี้ผมพูดเลยว่า ผมชอบมากเลยไอ้โหมดแบบเนี้ยคือมันทำให้เราเจอหลากหลายตัวละครนะครับเราไม่ได้จมอยู่กับอ่าห้าคนห้าสาวที่อยู่บ้านเรานะคือเราต้องเจอพยาบาลเจออาจารย์เจอโอ้โหเยอะแยะเลยนะครับอันนี้แบบจริงๆหลากหลายจริงๆนะแล้วก็มีอ่าการเก็บของด้วยนะครับการเก็บของเนี่ยแน่นอนว่าเราจะต้องมีการอ่าเก็บของเอาไว้ด้วยมีการใช้ของเก็บของอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีการใช้เงินด้วยนะครับแน่นอนว่ามีการใช้เงินก็ต้องมีการทำงานนะครับเราจะมีเงินเดือนเราจะมีอะไรแบบนี้ด้วยในเกมนี้แม่งเออดีนะมันก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าการท้าทายอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็อีกอ่าเรื่องนึงก็คือมีความสัมพันธ์ด้วยนะครับมีในส่วนเรื่องความสัมพันธ์ด้วยเราจะต้องอ่ะ เก็บเกี่ยวคะแนนของเราไปเรื่อยๆนะเพื่อที่จะได้ปลดล็อกฉากต่างๆของตัวตัวละครนั้นๆโอเคเนาะอันนี้ก็ไปลองกันดูนะแล้วก็ในในส่วนของฉากไม่ใช่ฉากดิในส่วนของหัวข้อเริ่มพูดไม่ชัดแล้วเนี่ยในส่วนของหัวข้อที่ผมจะพูดนะครับอันนี้คือหัวข้อสำคัญนะคือ นะครับทีนี้ผมจะแจกโค้ดโค้ดก็คืออ่ะเนี่ยเดี๋ยวมันอยู่ตรงนี้นะครับก็คือตอนที่เราอยู่ในห้องเราแบบนี้ใช่ไหมให้เราเนี่ยกดไปที่อ่ะ นี่เราอยู่ในห้องนะแล้วเรากดไปที่คอมพิวเตอร์ของเราที่อยู่ด้านขวาโอเคไหม นะครับทีนี้เนี่ยให้เราหาตรงเมนูที่เขียนว่า Code Input อ่าทุกคนจะต้องเห็นแล้วก็คือไอ้ตัวหน้าจอแล้วก็แบบเป็นลายเส้นเขียวๆเขียวๆว่าเออนะอันนี้สำหรับคนที่ไม่ไม่รู้นะว่า Code Input คือตรงไหนนะครับก็ให้กดเข้าไปนะครับทีนี้เนี่ยมันก็จะมีอ่ะสามเมนูให้เลือกให้เราเลือก Enter Code นะครับ โอเคทีเนี้ย ผมจะแจกโค้ดตรงนี้แต่ผมจะไม่ได้แจกในคลิปนี้นะคือผมจะบอกทุกคนว่าผมจะแจกโค้ดแล้วโค้ดเนี้ยผมจะทิ้งไว้ที่แฟนเพจ โอเคผมพูดเลยว่าโค้ดนี้สำคัญมากๆทุกคนจะทำให้ทุกคนเล่นง่ายแล้วก็ราบรื่นสุดๆนะครับแล้วผมจะอ่าไม่พูดในในในคลิปนี้นะโอเคไหมก็ไปดูกันที่แฟนเพจโอเคนะนะครับ งั้นก็ข้ามมันต่อเลยนะ ก็ในส่วนเรื่องการท้าทายบ้างดีกว่านะครับ การท้าทายผมให้ไปที่แปดเลยนะ ก็อันนี้ผมต้องพูดเลยว่าแปดเนี่ยมีความยากอยู่ด้วยนะครับ ด้วยที่ว่า gameplay เขาแบบเยอะด้วยนะ ซึ่งก็มีความยากอยู่นิดหน่อยนะครับ ถือว่าไม่ได้ถึงขั้นกับยากมากๆนะ อันนี้ถ้าทุกคนไม่รู้ภาษาอังกฤษก็ไปดูคลิปเก่าๆของผมนะครับ ที่สอนผมลงแอป ที่ผมสอนลงแอปไว้อยู่นะครับ เอาไว้สำหรับคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษได้เล่นเนาะ อันนี้ก็ ยากนิดนึงอย่างที่บอกนะครับ แต่ว่าอีกในส่วนหนึ่งที่ผมให้คะแนนในส่วนของการท้าทายเยอะก็เพราะว่าในส่วนเนื้อเรื่องที่ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ฉากอย่างว่าที่แบบโอ้โหเป็นแบบเจ็ดสิบฉากแปดสิบฉากเยอะจริงๆนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเยอะมากเนาะ ก็ให้ทุกคนเดี๋ยวไปลองแบบท้าทายแล้วก็ไปลองถึงระดับความยากกันเอาเองเนาะ อันนี้ก็จะไม่พูดในส่วนของหัวข้อพวกนี้นะครับ ต่อมาก็คะแนนรวมที่ผมจะให้ก็คือสิบเต็มสิบนะ อันนี้ต้องบอกไว้เลยว่า สุดจริงๆในส่วนของเกมนี้นะ ใครพลาดที่ผมพูดเลยพลาดจริงๆนะครับ แล้วก็มานี้นะสำหรับ อี พี ที่ห้าสิบสามนะเราไปเจอใหม่ อี พี ที่ห้าสิบสี่นะว่าจะเป็นเกมอะไรต่อนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนสนุกแล้วก็ enjoy ครับ